ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ระวังรวยจนเป็นลม3ราศี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 มีเงินล้านในบัญชี อันดับ1 ชาวราศีกุม ด้านการงานในช่วงสัปดาห์นี้จะลงตัวหลังจากที่เหนื่อยมานาน สำหรับเดือนนี้มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การงานจะเริ่มเป็นดังใจ จะค่อยๆดีขึ้น และมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ปีนี้ถือว่าเป็นปีทอง การจับจ่ายใช้สอยจะลดน้อยลง ควรวางแผนการเงินให้ดี ช่วงนี้จะมีเกณฑ์รับทรัพย์หนัก อาจจะต้องมีการวางแผนในการจับจ่าย มิฉะนั้นอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกิดปัญหาทางด้านการเงิน ส่วนเรื่องโชคลาภลอย โดดเด่นไม่แพ้ใคร มีโอกาสหยิบจับสลากรางวัลแล้วได้รางวัลใหญ่ ขอให้คุณนั้นหมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาเอาไว้ด้วย นอกเหนือจากนี้ด้านสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุในกล้ามเนื้อ อาจฉีกขาดได้ ฉะนั้นจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อันดับ2 ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้การเงินค่อนข้างลงตัว การงานก็ดี หลังจากที่เหนื่อยมาหลายเดือน สำหรับท่านที่เพิ่งเปลี่ยนงาน อาจจะอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่บอกเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมดการเงินก็ดี รายจ่ายลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ได้รุ้นรางวัลเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอ ส่วนด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบในช่วงกลางปี อันดับ3 ชาวราศีกรกฎ ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป จะโดดเด่นในเรื่องของการงาน มีแนวโน้มที่งานจะดีขึ้นมากๆ จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ และที่สำคัญในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ได้เดินทางในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ดีในช่วงนี้จะเกิดการติดต่อประสานงาน การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนการเงินปีนี้มีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง หากวางแผนการเงินให้ดี มีเกณฑ์จะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ ธุรกิจการค้าการขายไปได้สวย มีโอกาสจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ดวงรวยดวงเฮงเป็นของคุณแล้ว ให้รีบไขว่คว้าโอกาสไว้ ด้านสุขภาพ ปีนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก อาจจะต้องระวังการนอนหลับไม่สนิท เพราะมีกระเพาะอาหารร่วมด้วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ